ครูใหญ่ขอเคล็ดลับสาวเลี้ยงลูกให้เป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนไม่กักบอก3สิ่งที่ทำทุกวัน แม่ให้ลูกสาวทำ3สิ่งทุกวันสร้างนิสัยที่ดีจนกลายเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนอย่างรวดเร็วครูใหญ่ยังอึ้งจนต้องถามเคล็ดลับผู้ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในประเทศจีนก็แชร์เรื่องราวของหลานสาวที่เพิ่งเข้าเรียนชั้นประถมปีที่1ไม่ถึง1เดือนต่อมาเธอก็ได้รับใบรับรองที่ดีเยี่ยมจากโรงเรียนเป็นหลักฐานชี้ว่าเก่งที่สุดในโรงเรียนนะคะก็กลายเป็นนักเรียนวัยประถมที่ประสบความสำเร็จไม่เพียงแต่คะแนนสูงแต่ก็ยังมีความสามารถในการปรับตัวได้เป็นอย่างดีมีความอิสระสูงอีกด้วยนะคะถือว่าเป็นนักเรียนที่ดีทางด้านบุคลิกภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยซ้ำผู้อำนวยการโรงเรียนก็เลยชื่นชมนักเรียนหญิงคนนี้เป็นพิเศษนะก็เลยถามพ่อแม่ของเด็กว่าคุณเลี้ยงลูกดีขนาดนี้ได้อย่างไรเขาก็เลยตอบว่าเป็นเพราะว่าลูกสาวของเธอน่ะมีนิสัยดีจริงๆในช่วงที่ลูกสาวของเธอเนี่ยอยู่ในชั้นอนุบาลเนี่ยมีนิสัยแบบนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ด้วยเหตุนี้ผู้เป็นแม่ก็เลยเกิดแนวความคิดที่ไม่ควรที่จะเปลี่ยนนิสัยที่ดีตอนสมัยอนุบาลของลูกนะคะก็คอยสอนให้ทำ3สิ่งดังเช่นที่ทำสมัยอนุบาลนะคะก็คืออันแรกก็คือว่าให้เข้านอนแล้วก็ตื่นเช้าสร้างนิสัยการงีบหลับพอเข้าสู่โรงเรียนประถมแล้วนะคะก็มักจะไม่ค่อยชอบตื่นเช้าจะมีนาฬิกาปลุกหรือพ่อแม่ปลุกก็ไม่ค่อยอยากจะตื่นบางคนก็ไม่ค่อยชอบนอนเร็วด้วยปกติเนี่ยตอนสมัยอยู่อนุบาลเนี่ยเขาก็จะมีการให้นอนในช่วงเวลากลางวันใช่ไหมคะแต่ว่าพอชั้นประถมแล้วเนี่ยก็ไม่มีเวลาในการนอนกลางวันแล้วเธอก็เลยต้องจัดการลูกของเธอนะคะก็คือว่าเด็กเขาเคยชินแบบไหนก็ให้ทำแบบนั้นตอนสมัยที่อยู่อนุบาลตารางการนอนของอย่างหลวมๆอาจจะทำให้ลูกตื่นสายในช่วงวันรุ่งขึ้นได้ดังนั้นการที่ลูกเนี่ยเข้านอนเร็วตื่นเช้านอนหลับให้เพียงพอเพื่อให้ลูกได้ทำสิ่งต่างๆในระหว่างวันได้อย่างเต็มที่จึงเป็นเรื่องที่ควรใส่ใจอย่างยิ่งควรจะตั้งกฎกับลูกเช่นเข้านอนก่อน 3 ทุ่มทุกวันตื่นตรงเวลาในตอนเช้าแล้วก็งีบหลับตอนเที่ยงนะใช้เวลาประมาณ20นาทีสมองของเรากระปรี้กระเปร่าได้การงีบหลับมีประโยชน์มากมายช่วยให้สร้างพลังงานที่สูญเสียไปในระหว่างวันเรียนแล้วก็เล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นช่วยให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ฉลาดปรับตัวได้ดีกว่าเพื่อนๆนิสัยที่2เขาบอกว่าให้อ่านแล้วก็ฟังภาษาอังกฤษทุกคืนเด็กอายุ 3-5 ปีเป็นช่วงทองของการพัฒนาสมองของเด็กๆนะช่วงนี้พ่อแม่ควรให้ความรู้ที่หลากหลายแก่ลูกๆพอเวลาดูวิดีโอหรือว่าดูการ์ตูนเนี่ยควรจะใช้เป็นภาษาอังกฤษในทุกๆวันนะจะได้รับความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษเพิ่มเติมแล้วก็พ่อแม่ควรปล่อยให้ลูกอ่านหนังสือนิทานประมาณ2เล่มก่อนนอนด้วยนะคะความสามารถในการพูดของลูกเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นทักษะและก็การสื่อสารก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นเช่นกันมีความมั่นใจมากขึ้นงั้นเด็กที่มีพื้นฐาน ความสามารถทางด้านภาษาก็จะสามารถตามหลักสูตรของโรงเรียนได้อย่างทัน แล้วก็กระตือรือร้นในการเรียนรู้มากกว่าเด็กปกติโดยทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะทำให้คะแนนเขาโดดเด่นขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่บังคับเขาว่าเขาจะต้องเรียนหนังสืออย่างหนักนะคะนิสัยที่ 3 ก็คือให้ลูกเรียนรู้วิธีการจัดระเบียบสิ่งต่างๆ ด้วยตนเองนะอันนี้ก็หลังจากที่ลูกไปโรงเรียนอนุบาลแล้วเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องสอนให้ลูกรู้จักที่จะถือกระเป๋าเอง กินข้าวเอง แล้วก็เดินด้วยตนเอง พฤติกรรมเหล่านี้ก็จะทำให้ลูกรู้ว่าเขาโตขึ้นแล้ว แล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำทุกอย่างด้วยตนเอง แล้วก็สอนลูกน้อยของคุณด้วยวิธีการเก็บของเล่น เก็บหนังสือนะคะ แล้วก็วางสิ่งของให้ถูกที่ อันนี้ก็เป็นกฎที่เด็กๆควรปฏิบัติ ถ้าเกิดว่าเราให้เขาเริ่มต้นในสิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้เนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เด็กมีการพัฒนานิสัยที่ดีในการใช้แล้วก็เก็บเข้าที่นะคะ แล้วก็จะมีความเป็นระเบียบวินัย แล้วก็จะทำให้มีความสะอาดสะอ้านมากขึ้นภายในห้องของเขา หรือว่าดูแลความเป็นระเบียบของชีวิตของตัวเองได้นะจะเป็นนิสัยของเขาไปเลยนะคะ ว่าอันไหนที่เขาเลิกเล่นแล้ว หรืออ่านหนังสือแล้วควรที่จะเก็บเข้าที่ในทุกๆ ครั้งที่เขาทำนะคะ ก่อนที่จะเข้านอนในทุกๆวัน มันก็จะทำให้เขามีระเบียบวินัย โดยอัตโนมัติ แล้วก็จะติดนิสัยไปจนถึงโตได้ สามารถให้เด็กๆ ได้ทำงานบ้านง่าย ๆ บางส่วน อย่างเช่นทำความสะอาดบ้านนะคะพับผ้าห่ม ช่วยพ่อแม่ทิ้งขยะ เด็กๆ ก็จะได้สัมผัสถึงความพอใจและความภาคภูมิใจในงานของตนเอง เสริมให้เด็กยังคงมีความมั่นใจในตนเองต่อไป งานบ้านเป็นส่วนสามารถที่จะสร้างวินัย แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับเด็กๆ ได้นะคะงั้นอันไหนที่เราสามารถที่จะให้เด็กๆเนี่ยทำงานแทนเราหรือทำงานบ้านอะไรบางอย่างได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าธรรมชาติของเด็กๆ ก็คือการเล่นแล้วก็ต้องปล่อยให้เขาเล่นนะคะ